สวัสดีครับผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง KG Car Review วันนี้เราจะพาทุกคนมารู้จักกับเครื่องจักรหนักที่ได้รับความนิยมอย่างมากทั้งในวงการก่อสร้าง และงานโยธาทั่วโลกนั่น ก็คือ เอส พี สองสองศูนย์ รถขุดไฮดรอลิก สมรรถนะสูง จากประเทศญี่ปุ่นที่ไม่เพียงแค่มีรูปลักษณ์ที่กึกบืนแต่ยังมาพร้อมกับเทคโนโลยีที่ทันสมัย และความคุ้มค่าที่เกินราคา เริ่มจากดีไซน์ภายนอกก่อนเลย Komatsu PC สองสองศูนย์ มีขนาดใหญ่ ในระดับกลางคันนี้มีความยาวประมาณ เก้าจุดห้า เมตร ความกว้างอยู่ที่ สองจุดแปด เมตร และความสูงประมาณ สามจุดสอง เมตร ตัวรถถูกออกแบบมาให้มีความแข็งแรงทนทาน โดยโครงสร้างของตัวรถผลิต จากเหล็กคุณภาพสูงทนแรงกระแทกได้ดี และสามารถทำงานในพื้นที่ที่สมบุกสมบันได้อย่างไม่มีปัญหาสีเหลืองสดสไตล์ Komatsu ทำให้รถคันนี้ดูโดดเด่นในสายงานส่วนแขนขุด และบูมถูกออกแบบให้มีความยาวที่พอดีเพื่อการทำงานที่หลากหลายทั้งขุดลึกขุดกว้าง หรือแม้กระทั่งการขนวัสดุหนัก ก็สามารถทำได้อย่างมั่นใจ ในด้านสมรรถนะ Komatsu PC สองสองศูนย์ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซล เอ็น ซี หก ดี หนึ่งศูนย์ เจ็ด อี หนึ่ง แบบ หก สูบให้กำลังสูงสุดอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบแปด แรงม้าที่ สองพัน รอบต่อนาที ซึ่งถือว่าแรงมากเมื่อเทียบกับขนาดของตัวรถระบบไฮดรอลิกที่ใช้ในรุ่นนี้มีความแม่นยำสูงช่วยให้การควบคุมแขนขุดเป็นไปอย่างราบรื่นและปลอดภัยไม่ว่าจะเป็นการยกวัสดุหนักการขุดในพื้นที่แคบ หรือการทำงานบนพื้นที่ลาดเอียงก็สามารถควบคุมได้อย่างมั่นใจ จุดเด่นอีกอย่างของรถขุดคันนี้คือระบบควบคุมการทำงานที่พัฒนาให้ตอบสนองได้รวดเร็ว มีเซ็นเซอร์ตรวจจับแรงดันและโหลดแบบอัตโนมัติ เพื่อปรับระดับกำลังเครื่องยนต์ให้เหมาะสมกับการใช้งานในแต่ละสถานการณ์นอกจากนี้ยังมีระบบอัตโนมัติสำหรับลดรอบเครื่องยนต์เมื่อไม่ใช้งานเพื่อช่วยประหยัดน้ำมันและลดการสึกหรอของเครื่องยนต์อีกด้วย Komatsu PC สองสองศูนย์ ยังมีระบบรองรับแรงสั่นสะเทือนที่ดีเยี่ยมโครงฐานของรถใช้ระบบ track แบบตีนตะขาบเหล็กแข็งแรงทนทานช่วยให้การเคลื่อนที่ในพื้นที่ไม่เรียบเป็นไปอย่างมั่นคง แม้จะอยู่บนดินโคลนทราย หรือหินรถคันนี้ก็ยังเคลื่อนไหวได้อย่างมั่นใจ โดยไม่เกิดอาการสะดุด หรือไถลแต่อย่างใด ภายในห้องโดยสารของ Komatsu PC สองสองศูนย์ ถูกออกแบบมาเพื่อความสะดวกสบายของผู้ปฏิบัติงาน โดยเฉพาะเบาะนั่งสามารถปรับระดับได้หลายทิศทางรองรับสรีระของผู้ขับขี่ได้อย่างลงตัวพวงมาลัย และคันโยกควบคุมต่างๆ ถูกจัดวางอย่างเหมาะสม ทำให้ผู้ขับไม่ต้องเกื้อมหรือหันตัวมากเกินไปจนนำไปสู่ความเมื่อยล้าในระยะยาวหน้าจอแสดงผลแบบดิจิทัล มีความชัดเจนสามารถตรวจสอบค่าการทำงานต่างๆ ของรถได้อย่างรวดเร็วทั้งอุณหภูมิเครื่องยนต์ระดับน้ำมันความเร็วรอบ หรือแม้กระทั่งระบบแจ้งเตือนข้อผิดพลาด ก็สามารถแสดงผลได้อย่างแม่นยำ นอกจากนี้ภายในห้องโดยสารยังมีระบบปรับอากาศที่ให้ความเย็นอย่างทั่วถึงช่วยให้การทำงานในช่วงเวลาที่ร้อนอบอ้าวเป็นไปอย่างสบายมากขึ้นกระจกหน้ากว้างเปิดมุมมองได้ชัดเจนรอบทิศและยังมีช่องเก็บของส่วนตัวให้ผู้ใช้งานสามารถเก็บเอกสารหรืออุปกรณ์เล็กๆได้อย่างเป็นระเบียบ ในเรื่องของราคานั้น Komatsu PC สองสองศูนย์ ถือว่าอยู่ในระดับที่เหมาะสมกับความสามารถราคามือหนึ่งในไทยจะอยู่ที่ประมาณ หกจุดห้า ถึง เจ็ดจุดห้า ล้านบาทขึ้นอยู่กับออปชั่นและแหล่งจัดจำหน่าย แต่ถ้าเป็นรุ่นมือสองสภาพดีราคาจะอยู่ที่ประมาณ สองจุดห้า ถึง สี่จุดห้า ล้านบาท ซึ่งถือว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับผู้ที่ต้องการลงทุนในธุรกิจ รับเหมาก่อสร้างหรืองานโยธาขนาดกลางถึงใหญ่ เพราะสามารถใช้งานได้หลากหลายประเภทคืนทุนได้เร็ว และยังสามารถขายต่อได้ราคาดี จากการทดสอบและรีวิวของหลายบริษัทที่ใช้งานจริงพบว่า Komatsu PC สองสองศูนย์ เป็นรถขุดที่มีอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันที่ประหยัดกว่าหลายแบรนด์ในระดับเดียวกัน อีกทั้งยังมีการซ่อมบำรุงที่ไม่ซับซ้อนอะไหล่หาง่ายศูนย์บริการในไทยมีครอบคลุมทั่วประเทศ จึงมั่นใจได้ว่าหลังการขายมีการดูแลที่ดีเยี่ยม โดยรวมแล้ว Komatsu PC สองสองศูนย์ เป็นรถขุดที่เหมาะสำหรับผู้รับเหมาที่ต้องการเครื่องจักรที่ทำงานได้อย่างหลากหลาย มีความทนทานสูงใช้งานง่าย และบำรุงรักษาสะดวกไม่ว่าจะเป็นการขุดดินขุดหินเคลียร์พื้นที่ หรือแม้แต่ย้ายวัสดุหนักๆ ก็สามารถจัดการได้อย่างมีประสิทธิภาพถือเป็นตัวเลือกอันดับต้นๆของผู้ใช้งานมืออาชีพทั่วโลก สำหรับใครที่กำลังมองหารถขุดคุณภาพดีใช้งานทนราคาคุ้มค่า Komatsu PC สองสองศูนย์ คือหนึ่งในคำตอบที่คุณไม่ควรมองข้ามอย่างแน่นอนหากคุณชอบวิดีโอนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามช่อง KG Car Review เพื่อไม่พลาดรีวิวดีๆเกี่ยวกับรถยนต์และเครื่องจักรจากทั่วโลกแล้วเจอกันใหม่ คลิปหน้าสวัสดีครับ